ภารกิจเราส่งรถระนอง ลูกอีสานคือเฮาไผซิฮูว่าขายรถได้อยู่ระนอง สวัสดีค่ะ กล้วยค่ะ รถมือสองหนุ่มอุบลคาร์เซ็นเตอร์ วันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนนะคะมาดูรถนะคะ แล้วก็มารีวิวรถให้กับพี่สาวของเรา หรือพี่แตงนั่นเองนะคะ พี่แตงเนี่ยเป็นลูกค้าจากระนอง ซื้อรถโดยที่ไม่เห็นรถ วันนี้น้องกล้วยก็เลยอยากจะรีวิวรถฟอร์ดเฟียสต้าคันนี้ค่ะ ให้พี่เขาดูก่อนที่จะ ขับรถไปส่งที่ระนอง ย้ำกันก่อนนะคะว่า ร้านรถมือสองหนุ่มอุบลคาร์เซ็นเตอร์ อยู่ที่ไหน หนุ่มอุบลคาร์เซ็นเตอร์อยู่ที่อุบลราชธานีค่ะ ร้านของเรานะคะ ออกรถ 5 บาท ไม่ต้องมีคนค้ำขับฟรีอีก 90 วัน บริการถึงที่ไม่มีค่าใช้จ่าย อยากจะเช็คเครดิต เช็คเข้ามาได้เลย ใครที่ดูคลิปนี้บอกเลยย้ำเลยว่า ได้รถสวย รถดีต้องหนุ่มอุบลคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ โอเค เดี๋ยวพุทธจะพาทุกคนไปดูรีวิวรถกันนะ แล้วก็ฝากบอกต่อด้วยแล้วกันว่าอยากได้รถรุ่นไหนทักกันเข้ามาไปกัน
บ่แม่นดาราเกาหลี ติดที่อ้ายนั่นละมันนิสัยบ่ดีมาเว้ากับน้องจั่งซี้
โอเคค่ะ เรามาดูจุดแรกกันเลยนะคะพี่แตง รถคันนี้เป็นรถ Ford Fiesta เป็นรุ่น 4 ประตูนะคะ ย้ำกันเลยว่าเป็นรุ่น 4 ประตูแล้วก็เป็นปี 2012 เรามาดูด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะว่ารถคันด้านหน้านะคะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปเลย ตัวไฟนะ พี่ดูเลยว่าถึงจะเป็นปี 2012 แต่ดาไฟใสคลิกๆ แล้วก็ตัวออปชั่นจัดเต็มเพราะว่าเป็นตัวท็อปนะคะ แค่กระจังหน้าก็บอกเลยสวยและที่สำคัญโดดเด่น
มันเป็นความ
มองก็สะดุดเพราะว่ามันเป็นสีแดงนะคะ รอบคันทางร้านหนุ่มอุบลคาร์เซ็นเตอร์บอกเลยว่าขัดเคลือบสีให้ และที่สำคัญโฟกัสตรงนี้เลยล้อนะคะ ย้ำเลยว่าเปลี่ยน ยางให้ใหม่เลยนะคะ พร้อมวิ่งพร้อมไปส่งขับขี่ปลอดภัยแน่นอนรับประกันค่ะ คิ้วกันสาดมีให้นะคะ ชุดแต่งสวยๆไปเลยรอบคันนะคะ
ส่วนเฮ็ดแต่นาหาปูหาปลาบ่แม่นดารา
ชุดแต่งด้านข้างด้านหน้าด้านหลังทุกอย่างนะคะ ไฟทุกอย่างใช้งานได้ปกติ ตรวจสอบตรวจเช็คจากศูนย์ฟอร์ดที่ได้มาตรฐาน และที่สำคัญค่ะของทุกคนนะคะ บอกเลยย้ำเลยมั่นใจได้เลยนะคะว่า รถสวยการันตีหลังการขาย รับประกันแน่นอนนะคะ
หน่วยใหญ่มันอาจโดนจิตโดนใจให้มีเรื่องปวดหัวแต่บ่ได้เว้าเด้ออ้ายคนดีมักเจ้าเด้อถ้าบ่เชื่อให้เจ้าเบิ่ง ยังบ่ทันได้โม้ก่อนมันอาจจะมีเพ้อบางที
ย้ำ ไปส่งให้ถึงที่น้ำมันก็ฟรีเต็มถัง รับประกันในเรื่องของเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ยังไม่พอเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ให้ด้วย ออปชั่นภายใน สวย ฝากบอกกระซิบบอกนิดนึงนะคะว่าใครที่หารถรุ่นนี้อยู่นะดีดีและก็ดีเดี๋ยวเราจะไปบอกนะคะว่า ซื้อรถกับเรา ได้อะไรมา ซื้อรถดีๆรถสวยแบบนี้ เป็นเจ้าของได้
คักแน่
ย้ำค่ะย้ำค่ะ ว่าทำไมคุณต้องซื้อรถกับหนุ่มอุบล หัวใจหลักของรถมือสองก็คือเครื่องยนต์ ดี แน่น ใช้ นานๆอ่ะ ซื้อรถกับหนุ่มแน่นอนแบตเตอรี่เปลี่ยนใหม่ เครื่องยนต์ที่เห็นตรวจสอบจากสภาพศูนย์มาตรฐาน อะไรทุกอย่างไม่ดีทางร้านดูแลเปลี่ยนให้ เห็นแบบนี้เป็นมือสองไม่นะคะออกจากศูนย์เปลี่ยนใหม่ให้เลย ครบเครื่องครบครันและที่สำคัญบอกต่อคันนี้ ลูกค้าออนไลน์ล้วนๆไม่เคยเห็น ย้ำนะคะว่าลูกค้าของเราที่กล้วยรีวิวให้ดูกับรถ Ford Fiesta 4 ประตูปี 2012 ลูกค้าซื้อคนเดียวซื้อคนเดียวไม่มีคนค้ำขับฟรีอีก 90 วัน จ่ายรับรถ 5 บาท ว้าวย้ำตรงนี้บอกตรงนี้เลยนะคะว่าลูกค้ายังไม่เห็นรถลูกค้าใช้เอกสารน้อยมาก อยากรู้ไหมคะ ว่าลูกค้าของเราทำอาชีพอะไร
ปวดหัวแต่บ่ได้เว้าเด้ออ้ายคนนี้มักเจ้าเด้อ
ทำอาชีพ ค้าขายค่ะไม่ใช่แบบว่าทำงานบริษัทนะแต่เป็นอาชีพค้าขายย้ำเตือนบอกเรื่องจริงไม่ต้องใช่เรื่องจริงผ่านจอแต่เรื่องจริงที่ดูอุบลคาร์เซ็นเตอร์ออกรถ 5 บาทไม่ต้องค้ำไม่ต้องดาวขับฟรีอีก 90 วันค่างวดแพงเหรอ 4,000 เท่านั้นเองถ้าคุณอยากได้รถสวยๆแบบนี้นะคะอย่าลืม คลิกเข้ามาที่แฟนเพจ Facebook รถมือสองหนุ่มอุบลคาร์เซ็นเตอร์แล้วเรามาดูนะคะว่ามีรถรุ่นไหนที่คุณกำลังจะได้หรืออยากจะรู้อยากจะเพิ่มเติมและอยากได้โปรโมชั่นแบบนี้อยู่ที่ไหนก็ออกรถกับเราได้ออกรถ 5 บาทบริการถึงที่ส่งฟรีทั่วไทย วันนี้นุ๊กก้อยขออนุญาตลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
เฮ็ดนาเด้อบ่ได้เฮ็ดหนมบ่ต้องมาจ
ยังเราบอกว่าอยู่ไม่ได้แล้ว 5 บาท 5 บาทแรกรถ
1 2 3 4 5มันแลกรถ5 บาท
ร้านหนุ่มอุบลค่ะเชิญนะคะ ดาว5 บาท ถ้าใครอยากได้ก็จองได้ค่ะ 5 บาทค่ะออกรถ5 บาทค่ะ
แต่สวนเฮ็ดแต่นาหาปู